สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by Ta นะคะ มาดูกันว่าคนมีคู่นะคะ ราศีพิจิก ในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ เด็กถือเหรียญ 1ดาบ อัศวินถือดาบ 6 ดาบ อัศวินถือเหรียญ ตารู้สึกว่าคุณ จะมีเงินที่มั่นคงมากขึ้น คุณจะ ไม่ใจร้อนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงิน คุณอาจจะได้เรียนรู้การปลดล็อก ทางด้านการเงินบางสิ่งบางอย่างมาค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่า สมมุติว่านะคะ อาจจะเป็นความเชื่อเดิมๆในเรื่องของการใช้จ่ายเงินแบบ สมมุติถ้าคุณไม่มีเงินเก็บเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าจะต้องแก้ปัญหาตรงนี้หรือปมตรงนี้อย่างไรอะค่ะ คุณก็เลยไปลงเรียนก็ได้อะนะคะ แล้วตารู้สึกว่า คุณจะไม่ใช้เงิน ด้วยความไม่มีสติอีกแล้ว ถ้าคุณเคยเป็นนะ อันนี้ตาต้องบอกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณเป็นคนที่ณเวลานี้มีความมั่นคงในเรื่องของการใช้เงินมากๆ หักดิบ หักใจไม่ใช้เงินแบบที่ สุรุ่ยสุร่ายหรือว่าใจร้อนแบบ เป็นทาสการตลาดแล้วอะค่ะ อันนี้ในกรณีแรกอะนะคะ ในกรณีที่2ตารู้สึกว่าเหมือนกับคุณจะเอาชนะสิ่งที่คุณรอคอยบางอย่างได้แล้วไม่ไปใจร้อนกับมันนะคะ คุณจะปล่อยให้มันเป็นไปตามเวลาที่มันจะเกิดขึ้น ในระหว่างนี้คุณก็จะเรียนรู้แล้วก็ฝึกตนพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ตารู้สึกก็คือว่า คุณจะ มีความใจเย็นมากขึ้น คุณจะ ไม่ใจร้อน หรือมีความใจร้อนกับบางเรื่องค่ะ มีความใจเย็นมากๆ แล้วก็ มาเน้นในเรื่องของการพัฒนาตนมากขึ้นนะคะ นี่คือพลังงานที่ตารู้สึกได้สำหรับบางคนถ้าเกี่ยวกับเรื่องคู่อะ อาจจะเป็นไปได้ว่า อยากจะให้ เขาเปลี่ยนเหมือนที่คุณเปลี่ยน แล้วคุณก็รู้สึกหงุดหงิดในความรู้สึกนั้น แต่คุณจะปลงมากขึ้น เพราะคุณรู้ว่าฉันเปลี่ยนใครไม่ได้เลยนอกจากตัวเราเองนะคะ แล้วเรามาดูซิ ในเดือนมิถุนายนคนมีคู่ราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรคะ ราชินีถือเหรียญ 7 เหรียญ ราชาถือดาบ 6 ดาบ อัศวินถือไม้เท้า คุณจะได้เดินทาง ราชาถือไม้เท้า เอาอยู่จ้า เปิด Oracle เลยนะคะ เอ๊ะ สำหรับบางคนนะคะ ตารู้สึกว่า คุณอาจจะเหนื่อยใจกับความรู้สึกบางอย่างเกี่ยวกับคู่ของคุณ แล้วคุณก็รู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้าที่จะพูดในบางเรื่องอะค่ะ คุณจะแยกแยะบางอย่างออกแล้วกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้อง สมมุติว่าถ้าคุณมีคู่ที่เขา มี การใช้อารมณ์หรือ มีอัตตาอีโก้บางอย่างที่ความเป็นผู้นำหรือความเป็นชายเป็นใหญ่หรือความเป็นใหญ่อะไรแบบนึงอะ เช่น บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความเป็นชายเป็นใหญ่2ก็คือว่าบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่อีกคนนึงอะมีฐานะมากกว่าหรือแตกต่างจากตัวของคุณเองอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่พูดดีกว่าให้มันเป็นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เปลี่ยนเองมั้ง แต่ไอ้การไม่พูดอะค่ะมันจะเป็นการที่ เราจะ ปล่อยวางละเลยกับความรู้สึกเราที่ตอนแรกอะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่มันจะขยายกว้างมันจะเป็นแผลที่อักเสบมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะเพราะฉะนั้นน่ะคุณสมควรได้รับความรักที่ดีคุณอย่าโทษตัวเองนะคะ คุณเหมาะที่จะเป็นที่รัก แล้วคุณก็รักตัวเองอยู่แล้วอะค่ะคุณจะไม่ปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายใจของคุณอีกต่อไปแล้วคุณจะกล้าที่จะพูดบางเรื่องหักดิบตัดสินใจกล้าพูดบางคนน่ะอาจจะ ได้คุยได้เคลียร์กัน แล้วมันจะมีการปรับเปลี่ยนปรับจูนเปลี่ยนแปลงบางอย่างบางคนอาจจะย้ายบ้านก็ได้บางคนนะคะเป็นการที่แบบไม่ย้ายบ้านก็ย้ายที่ทำงานเปลี่ยนที่ทำงาน เอามาปรึกษาคู่ของคุณ บางครั้งบางทีเขาก็อาจจะ ไม่เห็นด้วยบ้างแต่สุดท้ายแล้วคุณเลือกแล้วอะค่ะยังไงคุณก็ได้ไปเพราะฉะนั้นน่ะมันมีอะไรที่มากกว่าความสัมพันธ์เนี้ยที่คุณอยู่กับเขา อย่าให้ มีใครบางคนในความสัมพันธ์ที่มันสูงกว่าหรือจัดลำดับความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ค่ะว่า ฉันเก่งกว่าเธอฉันดีกว่าเธอมันคือการตัดสินนะคะเพราะฉะนั้นน่ะความสัมพันธ์ที่คุณควรจะได้รับก็คือความรักที่ดี การที่เรามี อำนาจในการคิดตัดสินใจ การที่เราสามารถที่จะพูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องออกไปได้ แล้วทำในสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้นนะคะ ตารู้สึกว่านี่คือเรื่องราวของคนที่มีคู่ในเดือนมิถุนายนราศีพิจิกนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีคนโสดราศีพิจิกด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ มาเริ่มเม้ามอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ สี่ถ้วย The Death The Magician The Tower คุณอาจจะเพิ่ง จบจากบางอย่างมา สมมุติคุณเพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์บางอย่าง ด้วยการทะเลาะกันรุนแรงแล้วก็เลิกกัน ก็ได้นะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ บางคนอาจจะรู้สึกอ่อนไหวอยู่นะตอนนี้ ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมกับบางเรื่อง อยากอยู่คนเดียว ยังไม่อยากให้ใครเข้ามาในชีวิต เพราะฉันยังไม่พร้อม เพราะฉันเพิ่งจบกับความสัมพันธ์ที่ มันไม่โอเคบางอย่างมาก่อน ก็ได้ พลังงานของคุณตอนนี้อยู่ในช่วง healing ตัวเองนะคะ อยู่ในช่วงของการเรียนรู้บางอย่าง เพื่อที่จะ healing ตัวเอง ให้ฟื้นจากการจบสิ้นจากบางอย่างมา การพังทลาย การพินาศของบางอย่างมา ตอนนี้อยู่ในช่วงของการ healing อยู่นะคะ ดูแลตัวเองให้ดีๆ กินอิ่มนอนหลับ ฟังอย่าไปฟังเพลงเศร้านะคะ ก็ฟังคลื่นที่เป็นเสียงที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากที่สุดนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของคนโสดนะ ในเดือนมิถุนายนคนโสดราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรคะ The Emperor 6 ไม้เท้า 5 ไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า Justice 7 ถ้วย ตารู้สึกว่า คุณจะ วางบางเรื่องได้นะคะ ในเดือนหน้านะ ความสับสนบางอย่าง การเอาชนะตัวเองหรือใจตัวเองได้ในบางเรื่อง อะไรที่รู้สึกไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายมันจะชัดเจนมากขึ้น คุณจะปล่อยวางปัญหาให้มันคลี่คลายแบบเป็นธรรมชาติ เปิดรับทุกสิ่งที่มันเป็นความเป็นไปได้ที่ดีมากขึ้นนะคะ มีความสดใส เพิ่มความสดใสการเยียวยาตัวเองแล้วให้กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง เชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งหนึ่งเอากลับคืนมาได้ มีความมั่นคง มีการเพิ่มความมั่นใจของตัวเองในบางเรื่องและเอาอยู่กับสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ ก็คือว่าถ้าคุณรู้สึกว่าไม่อยากไปทะเลาะกับใครอยากให้บางเรื่องมันจบจริงๆอะค่ะ มันจะจบลง คุณจะเยียวยาตัวเองให้ฟื้นมาแบบมั่นคงและมีทุกอย่าง จากการที่คุณเติมเต็มตัวเองข้างในให้ครบได้ มันอาจจะไม่ได้ครบขนาดนั้นแต่คุณจะเจ็บกับบางเรื่องน้อยลงถ้าคุณเจ็บอยู่ คุณจะเฉยชาชินชากับบางเรื่อง แล้วก็ โฟกัสให้ถูกจุดมากขึ้น บางคนเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของสมมุตินะคะ เป็นโสดจากการหย่าร้างหรือเปล่า เป็นโสดจากอะไรบางอย่าง คุณจะได้เคลียร์ แล้วก็ มีความฝันบางอย่างที่จะทำมัน ไปโฟกัสกับความฝัน ไปโฟกัสกับตำแหน่งหน้าที่หรืองานที่คุณจะทำ กับตัวกับใจก็คือว่าไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความเศร้า จะไปข้างหน้าได้แล้ว นั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของคนโสดราศีพิจิกนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีคนราศีพิจิกที่มีความสัมพันธ์แต่ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ มาดูกันว่าในเดือนมิถุนายนจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยสายไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ The Fool 9 ดาบ 5 ดาบ Strength การที่คุณแบกรับ ความรู้สึกบางอย่างอยู่ คุณจะเป็นอิสระกับมัน การที่คุณรอคอยให้บางเรื่องมันชัดเจนอะแล้วมันกลายเป็นความคิดมากที่มันทับถมคุณขึ้นมาค่ะ แล้วคุณก็อาจจะมีการทะเลาะกับคู่ของคุณด้วยนะคะ ในบางคนนะ คุณอาจจะได้ถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณไม่ไหวแล้วอะ ในบางเรื่องอะค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าฉันผ่านมันไปได้อะแต่มันมาพ่วงกับความรู้สึกแย่ ความรู้สึกที่ทำให้ตัวเองนอนไม่หลับ ความรู้สึกที่มันจะยังไงต่อไป คุณจะ ไม่ไปเสียเวลาทะเลาะกันอีกแล้วในความไม่ชัดเจนเนี้ย แต่คุณจะ ฮึด ขึ้นมาหรือฮึบขึ้นมาแล้วก็ถามกับตัวเองอะค่ะ ฉันต้องการมีความสัมพันธ์แบบไหน ถ้าเป็นเรื่องคู่ หรือคุณอาจจะไม่ได้คิดมากเรื่องคู่ก็ได้ แต่เป็นคิดมากเรื่องอื่นก็ได้ คนรอบข้างคุณ ตาบอกเสมอว่า ถ้าคนรอบข้างคุณเขาสำคัญน่ะ แสดงว่าคุณกำลังเอาพลังงานของตัวเองอะค่ะ ไปวิ่ง แทนเขา ทั้งๆที่เราก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาคิดแบบไหน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ตาจะแนะนำ ตาจะแชร์ให้คุณฟังก็คือว่า อาจจะรวบรวมความรู้สึกของตัวเองให้กลับมาที่ตัวเองก่อน หรือพลังงานของตัวเองที่มันกระจัดกระจาย เอามาไว้ที่ตัวเองก่อน คุณถึงจะยกตรงเนี้ยขึ้นได้สุดแขน แต่ถ้าคุณยอมแพ้ให้กับใครบางคน ยอมแพ้ให้กับความคิดลบของตัวเองหรือของผู้อื่นน่ะ คุณจะยกแล้วแบกมันไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานบอกว่า คุณจะปล่อยชิลแล้วก็ปล่อยวางกับบางเรื่องได้มากขึ้น แล้วก็จะทำและเข้าใจบางอย่างเป็นมุมกลับได้มากขึ้นว่าชีวิตของคุณมันไม่ได้มีเท่านี้ ชีวิตของคุณมันมีสิ่งที่ดีกว่านี้อยู่แล้วค่ะ ไม่ได้เจ็บเพื่อที่จะมาไม่จบหรือจบกับเรื่องแค่เรื่องเดียวอะแต่ชีวิตของคุณมันมีอะไรมากกว่านี้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วเรามาดูซิว่าคนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรคะ เห็นไหม 10 ดาบ 1 ดาบ สเตน 2 ดาบ 9 ถ้วย โอ้ เดอะสตาร์ ในเดือนหน้าคุณจะได้จบ กับความสัมพันธ์นี้ โดยการที่คุณเอาความแข็งแกร่งของตัวเองมาเอาชนะใจตัวเองว่าฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ชัดเจนมากกว่านี้ อะไรที่คุณบังตาคุณอยู่ อะไรที่คุณได้หลงไปกับบางเรื่อง คารมบางอย่าง นะคะ คุณจะ เลือกตัวเองก่อนแล้ว คุณจะไม่ไปทุ่มเท กับสิ่งที่มันดูเหมือนจะ มีอนาคตที่ไม่ได้ส่องสว่างเสียเท่าไหร่ แต่คุณจะหันกลับมารักตัวเองแล้วเยียวยาตัวเองฟื้นขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะเพิ่มความเชื่อมั่น ความศรัทธาในตัวเองบางอย่าง หรือเพิ่มความคิดบวกเกี่ยวกับเรื่องความรักว่า ถ้าคุณมองโลกในแง่ดีมากพอ เชื่อมั่นว่าคุณมีความรักที่ดีได้ มันสมควรที่จะเป็นของคุณได้อะค่ะ คุณจะได้เจอเส้นทางนั้น แล้วมันจะนำพาไปในทิศทางที่ดี ถ้าคุณหันกลับมาโฟกัสกับตัวเองแล้วเชื่อมั่นกับตัวเองได้มากพอ ถ้าคุณตัดจบเอาชนะใจตัวเองในบางเรื่องกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วมันไม่ได้แบบ มันทนมานานแล้วอะ มันไม่ได้ชัดเจนแล้วเขาก็ให้คำมั่นไม่ได้อะ คุณจะรู้สึกว่า ไม่เอาแล้ว แล้วจะเปลี่ยน mindset พยายามสร้าง mindset และมองตามความเป็นจริงในบางเรื่องว่า เมื่อไหร่มันจะจบ หรือตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆว่า ฉันต้องการความสัมพันธ์นี้จริงๆหรือเปล่า ฉันสมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้หรือเปล่า หรืออาจจะเขียนออกมาเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้ ได้อะไรบ้าง ความสัมพันธ์นี้ทำให้ฉันรู้สึกยังไง แล้วทำไมฉันถึงต้องการความสัมพันธ์นี้ เป็นการย่อยความคิดของตัวเองมาถึงแก่นให้ได้ว่า ความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นยังไงต่อไป แล้วคุณจะเจอว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหน และตารู้สึกว่าคุณจะฟื้นฟูตัวเองได้กลับมาไวมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จงเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองให้เยอะๆ คุณดีพอสำหรับทุกสิ่งที่คุณปรารถนา นั่นเองนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ